จะหมุนเลนขนาดได้ไกลด้วยมันถึงหมุนเลนปั๊บปั๊บปั๊บเหลียดอยู่เลน
ถือไม่ทางอะไร
เลนมันเสีย
อ่าแล้วแต่ โอเคครับ
ชัดไหม
อ่าวันนี้วันเกิดน้องเอ้ยเกิด
ได้ไม่เกิดไม่ไม่นี่นี่นี่
ชีวิตใหม่
นี่นี่
ถ่ายให้ก็ได้มา
เออ
วันนี้วัน น้องต๊อกจะได้ไปดำรงตำแหน่งเป็นพอโรงเรียนเอ้ย
ผอครับผอ
พอโรงเรียน น้องกราดนะครับน้องกราดอำเภอ เทพรักษ์
วัฒนา
น้องกราด น้องกราดวิทยา
น้องกาดวัฒนา
อำเภอเทพรักษ์
บางพด
ด่านครับ
เทพรักษ์เทพรักษ์เทพรักษ์ขอให้น้องมีความสุขความเจริญนะครับอายุมั่นขวัญยืนนะครับ
มาเพื่อบอก
อย่าอย่าหนีเมียไปมีเมียใหม่นะครับ เทพรักษ์
ผมก็คิดว่าเป็น
แค่คิดก็ตายแล้ว
ด่านนะครับ
ครับ
เมียตัวก็เลยเลย
ไหนพี่บริษัทไหนพี่เอ้ย
ต่อใจเย็นต่อใจเลย
ตัวแรกสุดเลย
แรกสุดบริษัท
นี่นี่นี่มันนี่หมุนตัวนี้หมุน
ว่าเพชรตับ ทำสูตร
พี่ก็ซื้อพี่ก็ซื้อเครื่องราชให้
ก็ยินดีด้วยนะครับผู้ ที่ปรึกษาผู้จะหนีจากไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวกับผู้หญิงมาอยู่นะ
ไอ้เก๊
เอาทางเลย
เสือก็ต้องเกียร์มือ
ทำไมจะรีบกลับไปไหนรีบมอบเนี่ย
รถไฟไม่ใช่รถไฟ
เดี๋ยวไม่ทันรถไฟ
รถไฟไปไหน
เดี๋ยวแกจะไปนั่งโต๊ะนู้นครับ
ขอบคุณครับ
เอารถไฟไปแล้วได้เที่ยวนี่
ถุงใส่ไหมนี่ถุงถุงถุงเอาใส่ถุง
เอาใครจะมอบอีกครับเอาเลยเราไม่
ใส่ถุงด้วยนะต๊อบ
แม่พี่โอคิวพี่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่
ไม่เดินได้ไหมพี่ให้ตรงนี้อะ
มันถ่ายรูปเป็นสวยพี่โอ
ไม่เป็นไรหรอกพี่คนสวยถ่ายตรงไหนก็สวย
สวย
ถ่ายตรงไหนก็สวย
ถูกใจที่สุดคำนี้
แล้วพี่จะห่อทำไมยังได้ใช้เนี่ย ไกลจังเลย
ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับ
หันมาหันมา
อ่ะปรบมือ
ขอบคุณ
อ่ะพี่พี่พี่
เอาแค่นั้น
พี่ถามแล้วพี่จะให้กระดานบ่าซื้อแล้วป้ายชื่อก็ทำแล้วพี่ก็เลยให้เครื่องราชโอเค
ไหนไหนเรื่องเครื่องราชจะมันได้อะไรนะเดี๋ยวดูดิ
หันมาพี่หมี
มันต้องห้าปี
โอ้เดี๋ยวมันยังใส่ไม่ได้นะผิดกฎหมายนะดูก่อน
เอาไว้ก่อนที่ไม่ใส่อีกห้าปีครับ
ดูก่อนดูก่อนได้อะไรนะ
ถ้าเกิดว่าผมไปรับที่บ้านก่อนทำไง
จอชอ
เอาย้อนถ่ายรูปไปครับ
จอชอ
ทำไมไม่ให้ขีดล่ะ
ให้ขีดให้ขีดมันซื้อแล้ว
จอชอต้องอีกสิบปีนะที่จะใส่ได้อะ
พี่มันซื้อพี่รักพี่รักซื้อแล้ว
ใส่ก่อน
จอชอต้องอีกสิบปีแล้วมันใส่
พี่ใส่ก่อนใช่ไหม
มือ ตอนนี้มันต้องใส่ยี่ห้าศตวรรษ
ครับ
ศตวรรษ
สีมาสีมามันทำแล้ว
เข็มขัดเข็มขัด
มามียัง
ตกให้แล้ว
เอาที่วัด
เผื่อมันดำแล้วเผื่อมันดำ
ป้ายชื่อก็ทำแล้ว
ครับ
ไม่ได้ไม่ได้ใส่ไม่ได้
เอาในโอกาสนี้ก็ กระเทินกินแล้วอิ่มแล้วเชิญอาจารย์ยอดกล่าวเลยครับจะได้เชิญครับอาจารย์ยอด
จะรีบไปไหนกันเหรอ
จะได้กินให้ความมีความสุขผมจะได้กิน อ้าวก็ขอตัวแล้วเดี๋ยวกล่าวก่อนกล่าวก่อนอาจารย์เชิญครับ
รีบกลับแล้วเนี่ยยายโทรตามเอายายโทรตาม
แล้วที่รีบกินอิ่มพอดี
ก็ในโอกาสที่น้องต๊อกนะครับ กฤตยา ได้โอกาสที่จะไป ครูบรรจุใหม่เนาะ ยังไงก็ วางแผนชีวิตให้ดีแล้ว เพราะว่าถ้าจบปริญญาโทก็ อะไรอะไรก็เร็วขึ้น แล้วก็เดี๋ยวนี้เราก็ ชำนาญการทำงานพิเศษแล้วก็ ถ้าขยันกันหน่อยก็ไม่ไม่ไม่พ้นหรอกเรื่องนี้ หวังว่าให้น้องรุ่งเรืองในชีวิต หน้าที่การงานนะครับ ครูต๊อกนี่เป็น พูดถึงครูบาอาจารย์ก่อน ครูครูต๊อกเป็นครูกุหลาบก็ถือว่าเป็นเพื่อนกับผม ตอนเรียนเรียนโทด้วยกัน ครูกุหลาบนี่เป็นครูที่เรียนกับผมไม่รู้เรื่อง คนอื่นไม่รู้เรื่องแต่ครูกุหลาบรู้เรื่อง
ใครคือครูกุหลาบ
เป็นครูครูต๊อก
อ๋อเป็นครูของต๊อก
ครับ ก็คือเป็นหมู่กัน ก็หวังว่าจะ
โอ้ยไม่ยินพี่พูดดังๆหน่อยครับ
ครูต๊อกดี
มีการเซลอยู่ข้างๆ
พาไป
เดี๋ยวล้มโต๊ะแล้วต้องข้างเลย
หวังว่าจะเจริญก้าวหน้าในการนะครับแล้วก็หัวทางเป็นทาง
ภาวนาผมได้เมียคน
ลองลองใช้ชีวิต
นะมี
เธอลองใช้ชีวิตแบบว่าอาทิตย์หนึ่งกลับทีอะไรอย่างเงี้ยปกติอยู่ด้วยกันตลอดใช่ไหม
สงสารลูกเออ
ไม่ก็ไปกลับไม่ไหวไหวหรอกค่ะ
ไม่ใช่อยู่ด้วยกันตั้งแต่ยังไม่จบเนี่ย
ยังไม่ตั้งแต่
นานนี้ไหมล่ะ
เอามันก่อนแต่งนี่
จ้าจ้าไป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 
อ่าโชคดีขอบคุณครับ
ยายไป เตรียม
มอเตอร์ไซค์นี่